สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับ เราอยู่ที่สนาม 8 สปีดครับ วันนี้จริงๆแล้วเป็นงานของตอสยามครับ วันนี้ครับผมมาทำการ test ยาง 2 รุ่นนะครับของ Nitto แล้วก็ยาง Toyo Tire ครับ สำหรับยาง Nitto ที่เรามา test กันวันนี้ครับเป็นยางตัวนี้เลย หน้าตาดุดันมากๆ ดูเผินๆเนี่ยทีแรกเรานึกว่าเป็นยาง mud terrain แต่จริงๆไม่ใช่ยางตัวนี้ครับเป็นยางลักษณะยางไฮบริดนะครับก้ำกึ่งระหว่างยาง all terrain กับยาง mud terrain แต่ประเด็นคือหน้าตาด้านข้างลวดลายต่างๆนะครับออกแบบมาเหมือน mud terrain เป๊ะเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นยางตัวใหม่ของ Nitto เลยครับเป็นยาง Nitto ridge grappler ครับนี่ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยกระแสของ Ridge Grappler ตัวนี้เนี่ยผมว่ามาดีมากๆแน่ๆใส่แล้วหล่อมากๆตัวนี้ครับไซส์ที่เขามีมาเนี่ยจะเป็น 285 70 17 ลายดอกยางต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับยาง RT นะครับลักษณะใกล้เคียงกับยาง RT เลยตัวลายยางเนี่ยเขาออกแบบมานะครับเขาจะมีลวดลายต่างๆนะครับมัดก้อนเนี่ยให้มันไม่เท่ากันนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของเสียงให้มันเงียบแล้วก็ที่สำคัญเลยปกติยางที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยร่องยางเขาจะลึกพอร่องยางลึกเนี่ยเขาจะเก็บหินไว้ในร่องยางในดอกยางพอเวลาเราวิ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกหินมันก็จะดีดก้งเก้งก้งเก้งหรือว่าอาจจะดีดไปโดนรถคันอื่นอันนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องของลายดอกยางนะครับเพื่อไม่ให้เก็บหินสังเกตจริงๆยางอันนี้เนี่ยก็เป็นยางที่ไปวิ่งมาแล้วใช้งานมาแล้วแต่จะไม่มีหินติดอยู่ตามร่องยางเลยอันนี้คือความพิเศษของตัวยางตัวนี้เลยซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราทำการ test รถเนี่ยมาหลายคันรถที่เขาเอามา test นะวันนี้มีทั้งรถ Isuzu ตัว D-Max มีทั้ง Mitsubishi Triton นะครับแล้วก็มีทั้ง Ford ต้องบอกเลยว่าลักษณะการ test ของเราวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ test แบบลุยโหดจนเกินไปเรา test เนี่ยเราเน้นให้รู้ในเรื่องของสมรรถนะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงเราวิ่งถนนดำนะครับเพื่อให้รับทราบถึงเสียงว่าเสียงมันมาขนาดไหนเพราะในความเร็วบางความเร็วถ้าเราเร็วมากเกินไปเสียงลมมันอาจจะมาแทรกกับเสียงยางเราเลยวิ่งแบบไม่ได้เร็วมากในทางดำเนาะ ในเรื่องของการลงทางลูกรังตอนในส่วนของตัวทางลูกรังเนี่ยเราก็วิ่งด้วยความเร็วที่พอที่จะได้ยินเสียงแล้วก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ตัวยางเนี่ยส่งขึ้นมาถึงตัวเราซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับยางตัวนี้ครับเป็นยางผ้าใบ10ชั้นแต่เป็นยางผ้าใบ10ชั้นที่ให้ความนุ่มนวล แก้มยางไม่เหมือนผ้าใบ10ชั้นเลยนุ่มมาก
ใช่ แข็งแข็งแรงแต่ไม่กระด้าง
<laughs> ใช่
เดี๋ยวปุ๊บลงนวลชันแต่มันได้นุ่มนวลมันต้องสถานพวงมาลัย
เพราะปกติอ่ะ มันจะ ใช่แล้วก็ขึ้นข้างหลังเนาะดีดหลังเลย
อ่า
อันนี้ไม่ดีดเลย
อันนี้แข็งแรงแต่นุ่มนวล
ครับ
เขาถึงเป็นยางยอดฮิตในอเมริกา อเมริกาผลิตตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะ
คือเขาใช้กันมาตั้งนานแล้ว
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทย
ใช่
ได้ใช้ยางดีๆแล้ว
ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพว่าแบบเฮ้ย
ใช่เขาผ่านมาแล้ว
ใหม่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงมันใหม่บ้านเรา
อ่า แต่ใช่ใหม่บ้านเรา
เขาเทสที่อื่นมาแล้ว
ใช่ เจนสองเจนสามแล้ว
ฮะ ต้องบอกเลยว่า Nitto เนี่ยเขาออกแบบตัวแก้มยางมาได้ดีมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ายางตัวนี้เป็นยางไฮบริดคำว่าไฮบริดคืออะไรหน้ายางของเขาสองฝั่งไม่เหมือนกันฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นลายหนึ่งซึ่งลักษณะของมัดยางฝั่งนี้เนี่ยหรือว่าลวดลายตรงแก้มยางเนี่ยจะลักษณะเหมือนยาง MT เลยแล้วก็มีส่วนช่วยในการปกป้องแก้มยางด้วยนะครับใช้ในการตะกุยได้ด้วยก็จะมีมัดที่ใหญ่มีร่องที่ดูใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือด้านในเนี่ยด้านในก็จะมีอีกลวดลายหนึ่งซึ่งลักษณะจะเป็นเหมือนยาง AT ก็จะซอฟลงไปหน่อยซึ่งยางตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้หรือจะเอาฝั่งข้างในออกไว้ข้างนอกก็สามารถทำได้ต้องบอกเลยว่าด้วยหน้าตาที่มาสวยขนาดนี้แล้วแล้วก็สมรรถนะที่เราไปเทสมาแล้วเนี่ยทั้งเสียงที่เงียบนะครับโดยที่หน้าตาดุดันแบบนี้ทั้งความนุ่มนะครับที่เขาก็ยังมีการเก็บความนุ่มไว้ให้ทั้งที่เป็นผ้าใบ10 ชั้นผมต้องบอกเลยว่ายางตัว Ridge Grappler ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งยางที่น่าสนใจมากๆ แต่ไม่ได้มีแค่นี้ต้องบอกเลยว่ายางอีกหนึ่งตัวที่เขาเปิดตัวไปแล้วอันนี้เนี่ยโหดมากแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายลุยต้องชอบครับกับยางตัวนี้นี่เลยยางตัวนี้ครับเป็นยาง Mud Grabber ครับซึ่งเป็นยางที่โหดกว่ายาง mud ครับเขาเรียกว่าเป็นยาง Extreme Terrain นี่เป็นยาง Extreme Terrain คือมีความที่โหดกว่ายาง mud ขึ้นไปอีกใช้ในลักษณะของการขับขี่แบบ Extreme การไต่หินไต่เขาการปีนป่ายต่างๆนะครับดอกยางเนี่ยก็เลยจะมีมัดดอกยางที่ค่อนข้างที่จะหนาแล้วใหญ่นะครับแล้วก็จะมีร่องยางที่ใหญ่เพื่อใช้ในการตะกุยคืออลังการงานสร้างมากสังเกตตัวนี้เนี่ยถ้าในอเมริกาเนี่ยเขาจะให้สมญานามเจ้ายางตัวนี้ครับว่าเป็นเล็บไดโนเสาร์นะครับใช้ในการตะกุยปีนป่ายดูแก้มยางครับนี่ตัวแก้มยางก็จะเป็นลักษณะที่มีเล็บนะมีกรงเล็บแล้วก็จะมีลวดลายสวยงามมากแล้วก็ไม่เหมือนใครในท้องตลาดทุกวันนี้เลยสำหรับรถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถ Raptor นะครับของพี่หนุ่มเม้งการยางแล้วก็คันนี้เนี่ยมีการจัดทรงเพิ่มเติมนะเพราะว่าพอใส่ยางตัวนี้เนี่ยยางตัวนี้เป็นไซส์35 นิ้วนะครับใส่กับล้อขอบ 20 เนี่ยต้องมีการยกให้มันสูงขึ้นคันนี้ยกประมาณ 2 นิ้วนะครับแล้วก็ใช้ยาง 35 นิ้วนะครับประกบคู่กับล้อนี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นล้อของพี่หนุ่มเม้งการยางเองอันนี้เป็นล้อ MKD ลายสวยมากออกแนวแบบอเมริกาหน่อยเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ semi forged นะครับซึ่งเป็นล้อที่มีน้ำหนักเบามากๆพี่หนุ่มเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ใช้ในการลุยได้แล้วก็ที่สำคัญเลยหลบเบรกด้วยสำหรับรถที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเบรกตัวนี้ต้องบอกเลยเป็นเบรก6 pot ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มากับจาน 400 มิลใส่สบายๆต้องบอกเลยว่าล้อตัวนี้คือแบบทำมา perfect มากๆถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะตกแต่งสไตล์ประมาณนี้ต้องบอกเลยว่ายาง Nitto นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Ridge Grappler นะครับหรือว่ายาง Nitto ตัวนี้เลยตัว Mud Grappler นะครับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไซส์หลายๆไซส์อาจจะยังมีมาไม่เยอะนะครับถ้าใครสนใจอยากที่จะรู้ว่าไซส์เขามีไซส์อะไรบ้างนะครับอาจจะต้องเข้าไปติดตามใน Nitto Tire Thailand วันนี้ก็อย่างที่บอกไปไม่ได้มีแค่2คันนี้มีอีกยางด้านหลังนี่นะครับก็คือยาง Toyo Tire Poxet Comfort 2S ยางตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าข้อดีของยางตัวนี้นะครับก็คือเป็นยาง comfort นะครับที่ให้ความสปอร์ตด้วยเดี๋ยวพาไปดูยางกันดีกว่าถามว่าเป็นยางสปอร์ตที่ให้ความ comfort ยังไงยาง comfort เนี่ยปกติจะต้องนุ่มนวลแก้มเนี่ยเขาจะต้องนิ่มนะครับ
J8 ค่ะ
เพื่อเน้นในเรื่องของความนุ่มนวล
J8 ค่ะ
นะครับ นี่แต่ประเด็นเลยที่บอกว่ามันมีความสปอร์ตมาด้วยเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทดสอบนะครับเราจะมีการทดสอบในเรื่องของการเข้าโค้งเป็นโค้งลักษณะของโค้งสนามแข่งเลยแต่ทีนี้พอเป็นโค้งของสนามแข่งเนี่ย
C5 ค่ะ C5 ค่ะ
เวลาเราเลี้ยวปกติถ้าเกิดว่าเป็นยางที่แก้มนิ่มๆเนี่ยเวลาเราเลี้ยวมันจะต้องให้ตัวเยอะยางแก้มยางเนี่ยจะนุ่มจนย้วยให้ตัวแต่สำหรับยางตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเวลาเราเลี้ยวคือมันไม่ให้ตัวเยอะครับเกาะถนนแล้วก็ใช้ความเร็วสูงได้ดีมาก นี่ครับเดี๋ยวมาดูลายดอกยางครับ
J8 ค่ะลูกค้า
ซึ่งลายดอกยางเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเข้าโค้งนะครับแล้วเขาเกาะถนนได้ดีเนี่ยเพราะแก้มยางด้านข้างเลย
แม็กคาเซอร์วิสค่ะ แม็กคาเซอร์วิสค่ะ
นะครับเขาจะมีแก้มยางเนี่ย ไว้สำหรับให้ตัวเวลารถเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยแก้มยางนี่จะรองรับก็เลยทำให้ตรงนี้มีความแข็งแรงบอกเลยว่าเวลาเข้าโค้งแรงๆนะครับใช้ความเร็วสูงๆไม่มีย้วยเลย
J8 ค่ะ J8 ค่ะ C5 ค่ะ C5 ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการ test ในเรื่องของการรีดน้ำของตัวยางนะครับ
บจก RS Car Service PMS ค่ะ
ก็จะเห็นร่อง รีดน้ำ นะครับ อันนี้เนี่ยต่อร่องเขาอาจจะไม่ใหญ่นะแต่เขามีร่องรีดน้ำมาให้ทั้งหมด4ร่องเลยก็เลยทำให้ยางตัวนี้รีดน้ำค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ลวดลายต่างๆที่เราเห็นพวกนี้คือเป็นร่องที่ช่วยในเรื่องของการเก็บเสียงทำให้ยางตัวนี้กลายเป็นยาง
C5 ค่ะ
comfort ที่มีความสปอร์ตนะครับแล้วก็ให้ความเงียบ
ถ้า J8 ไม่มีขออนุญาตข้ามนะคะ J8 ค่ะ
นะครับ เป็นยางที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวสำหรับใครนะครับ
C5
ที่กำลังหายางใส่รถอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบใช้
J8 ค่ะ J8 ขึ้นตรงนี้
performance ของรถเยอะๆนะครับขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาก โอเค วันนี้อย่างที่รู้ไปว่าการ test ยางเนี่ยไม่ได้มีแค่เราอยู่แล้ว จริง ๆ วันนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆสำนักมานะครับ ก็คือเป็นสำนักแต่งชื่อดังเลย มาวันนี้กันเยอะแยะมากมาย แถมมีสื่อมาด้วยแล้วก็มี influ มาเยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปตามหาพี่ๆหลาย ๆ คนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองสัมภาษณ์กันว่าเขาไป test มาแล้วเนี่ยแต่ละตัวมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เหมือนเราหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาพี่ๆแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนจะรู้สึกยังไงครับ โอเคไปครับ นี่ครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กับคนดังเมืองอยุธยาแล้วครับสวัสดีครับ
ต้องสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างตะกี้ไป test ยางตัวไหนมา
Ridge Grappler
ก็คือตัวนี้
นะตัวนี้เลย feel มันไม่ได้ขับเร็วอะแต่มันเป็นได้ทางขรุขระเรารู้เลยว่ายางตัวนี้มันผ้าใบ10 ชั้นใช่ไหมมันรู้สึกแข็งกว่า
ครับ
RT ถ้าเทียบกับ RT อ่ะเพราะ RT มันเป็น 8 ชั้นไงอันนี้มัน
อ๋อ
10 ชั้นมันก็ด้างกว่าอยู่แล้วแต่ที่เซอร์ไพรส์คือเสียงน้อยกว่า
ครับ
RT
เสียงน้อยกว่า
เสียงน้อยกว่ารู้เลย
อันนี้คือความรู้สึกของพี่นนท์แก้มยางก็คือจะโหดกว่าตัว RT
โหดกว่าโหดกว่าโหดกว่า
ก็คือจะมีความกระด้างกว่านิดหน่อย
มีกระด้าง
นะครับ อันนี้
ใช่
ด้วยความที่ลายเขาเนี่ยก็จะดูดุกว่าอยู่แล้วด้วย
ใช่
นะครับ
มันดูออฟโรดจริงๆอ่ะออฟโรดจ๋าเลย มันไม่แบบหน้าตาคือออฟโรดจ๋าแต่มาแฝงด้วยลายยางที่มัน
ใช่
soft ลงอย่างตัว Rugged ตัว RT มันดอกมันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี่ถูกไหมอ๋อ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเสียงก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
เท่ากับตัวนี้เงียบกว่า
เงียบกว่าผม confirm เลยว่าเงียบกว่า
ครับ แล้วก็เมื่อวานได้ test ไปแล้วตัว C2S
C2S
เป็นไงบ้าง
ใช่ครับมันก็จะเป็นยางตัวที่มาแทนตัว C1S
ครับ
ตัวนั้นมันจะเป็นยางค่อนข้างจะกึ่ง comfort ประมาณสัก 40% แต่พอตัวนี้มัน comfort แบบ 100% เลย คือมันจะค่อนข้างจะนุ่มกว่า
นุ่มกว่า
ตัว C1S อีก
แต่ได้ความสปอร์ตนะ
ก็ยังได้ยังคงความสปอร์ตอยู่ด้วยนิดนึงนิดนึงมันจะมีความคือคำ DNA C1S แหละมันถ่ายทอดออกมา
ผมว่าคุ้มนะสำหรับบางคนเนี่ยเคยบอกว่าตัวเองขับรถเร็ว แต่พอไปใช้ยางสปอร์ตบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ได้ขับเร็วเยอะขนาดนั้น
ใช่
ยางสปอร์ตเนี่ยมันจะมีเรื่องของเสียงถูกไหมมีเรื่องของเสียงมีเรื่องของ
มี ความตึง
ความตึงความกระด้างแต่สำหรับตัวนี้คือเขาจะให้ความนุ่มนวลมานะครับเสียงก็เงียบมากกว่า
มามากกว่าใช่ ถนนดำเนี่ยคือตอบโจทย์แน่นอนฝาท่อบ้านเราเยอะๆนี่ก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
นุ่มนวลแน่นอน
ถ้าใครสนใจอยากให้ดูคลิปมันๆนะครับทดสอบรถแบบโหดๆนะครับ
ถลุงรถถลุงรถ
ถลุงรถก็จะสามารถเข้าไปติดตามพี่นนท์ได้เลยนะครับที่เพจของออโตแกรม
ได้ได้ อาต้องแกม
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นนท์มากครับผม
ได้เลย
ครับแล้วก็อีกร้านดังครับพี่โน้ต JS ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
นะครับวันนี้ test ยางอะไรพี่
2 ตัวเลย
ครับ
Toyo C2S
ครับ
กับ Nitto ridge grappler
ขอถามตัว Toyo C2S ก่อนดีกว่า feeling เป็นไงบ้างพี่
ครับ มันคือยาง comfort มันนุ่มอยู่แล้ว
ครับ
นุ่มเงียบ แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือชอบขับรถเร็ว แต่อยากได้ยางนุ่มๆเจ้า C2S อ่ะมันคมมันเกาะนี่คือเป็นสิ่งที่แบบมันเหนือความคาดหมายของเรา
ทางที่เราลองเนี่ยคือลงเขามาเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะเป็นลายของรถ racing car ปกติตรงเนี้ยมันจะให้ความย้วย
โหมันบานเลยแหละ ถ้ายางมันเข้ายากนะ
ใช่
เพราะว่ามันลงเขามันโค้งหักมาก
ถูกต้องอันนี้นิ่งเลย
นิ่งเลย คือเราว้าวตั้งแต่ pilot slalom แล้ว
ครับ
คือเขาให้ขับ 50 ใช่ไหมพี่หวดไปเกือบ60
ฮะ
พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาอยู่แล้วยางมัน
<laughs> ฮะ
grip กว่าที่เราคิดว่าเยอะมันมีความคมได้เลย
ครับ
แล้วก็ compound friction ยางถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในยาง
ครับ
comfort นะ แต่อย่าไปเทียบกับสปอร์ตนะ
ครับ
อยู่ยาง comfort ถือว่าดีเลยแหละ แล้ว stage ตอนถนนเปียก
นะครับ โอ้ยเฟี้ยวเลย
คือเราตั้งใจว่ากดกระทืบเบรกทีแรกอะ ABS ต้องจับแล้ว เพราะว่ามันต้องมีการเลื่อนเท่าไหร่แต่มัน
ถูกต้อง
ABS ยังไม่จับนั่นหมายถึงยางยังมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนเปียก
เปียกเยอะด้วย
เยอะด้วยเยอะเยอะเลย
ABS ทำงานตอนปลายแค่นั้นเอง
ถูกครับเป็นช่วงแบบช่วงกลางค่อนปลายแล้วนะ
นะครับ ถูกต้อง
กลางค่อนปลายแบบกระทืบทีแรกบอกตกใจนะเฮ้ย ABS ไม่จับเว้ยแม่งรถมีแรง G แบบ
ใช่หน่วงชัดเจน
หยุดอ่ะ หน่วงเลยหน่วงเลยหน่วงเลย
ครับ อันนี้คือข้อดีของยางตัวนี้ C2S
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วสำหรับตัวนี้พี่
Ridge Grappler นี่
ฮะ
ผ้าใบ10 ชั้นเนาะ
ถูกต้อง
ร่องดอกเขาโหดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็แก้มยางเขาก็เป็น2แบบเนาะในยางเส้นเดียวกันก็สามารถแบบไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโหดอีกแบบนึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะแบบ เรียบๆขึ้นมาหน่อย
อันนี้คือข้อดีนะเหมือนแบบเหมือนมียางหนึ่งเส้น
ได้
แต่ได้สองสไตล์
มันเฟี้ยว
เบื่อปุ๊บสลับฝั่ง
ใช่อันนี้คือได้คะแนนไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อกี้การขับขี่ในถนน
ครับ
ยางมะตอยเนาะความรู้สึกผมมันคือถ้าคาดหวังมันจะเงียบอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเงียบขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าเงียบในยางในกลุ่มลุยแบบนี้ต้องบอกว่ายางตัวนี้เขาเป็นอยู่ในกลุ่ม
ฮะ ครับ
all terrain ค่อนไป RT อยู่ระหว่างกลาง
ฮะ
เพราะมี RT เนาะมี RT แต่นี่คือ
ใช่
AT ไป RT ก็อยู่ระหว่างกลาง
อ๋อก็จะเงียบกว่ายาง
ก็
RT
แน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าจะเงียบกว่ายาง AT ไหมไม่เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเงียบ
ครับ
บางเขาเรียกว่าเงียบพอๆกับยาง AT บางค่ายเลย
เอาจริงอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผม เงียบกว่ายาง
เงียบกว่า ยาง
AT บางค่าย
ใช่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 อันนี้พูดถูกอันนี้พูดถูกอันนี้พูดถูกแต่ก็อย่างว่าแหละครับยางประเภทนี้ถ้าคุณคาดหวังว่ามันจะต้องเงียบตลอดรอดฝั่งผมพูดในฐานะตรงนี้เลยนะ
ใช่ป่ะ ครับ ครับ
ว่ามันจะไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าหน้าตาแบบนี้
ถูกต้อง ครับ
มันเงียบได้แบบนี้ผมถือว่ามันทำได้ดี
ยังไงสำหรับใครจะติดตามพี่โน้ตติดตามที่ไหนพี่
ก็เพจ Facebook ร้านครับก็
ครับ
JS Racing Wheel ครับแล้วก็ช่อง YouTube ก็ JS เหมือนกัน J Racing Wheel นะแล้วก็
ครับ
TikTok ก็ J Racing Wheel เหมือนกัน
นะครับก็จะมีทั้งในเรื่องของสินค้าดีๆด้วยแล้วก็มีทั้งเรื่องรีวิวรถดีๆด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะครับเข้าไปติดตามพี่โน้ตได้โอเคขอบคุณมากครับพี่โน้ต
ได้เลยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับแล้วตอนนี้เราเจอกับสื่อด้วยพี่พีสี่ภาคสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเอ็ม
นะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ที่ test ไป
ครับสำหรับตัว Comfort 2S นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็กึ่งๆนะคือกึ่งในความเป็นสปอร์ตแล้วก็ยังมีความเป็น
ครับ ฮะ
luxury
มันจะมีสถานีที่แบบว่าเราจะต้องหักเลี้ยวแบบสไตล์สปอร์ตเหมือน
อ่าฮะ
racing line
Racing Line
ทีนี้ตรงนั้นน่ะปกติเลยถ้าเป็นยาง comfort อ่ะมันจะยวบย้วย
เวลาเลี้ยวปุ๊บครั้งแรกโอเค
ฮะ
มันจะค่อยๆนั่นออกมันก็ค่อยๆเบนออกมันยังอยู่ไงแต่ว่าถ้าเป็นยางย้วนเนี่ยพอ
ฮะ
กลับมาครั้งที่2เนี่ยที่เป็นลักษณะตัว S เนี่ย
เริ่มยากแล้วคุมยากแล้ว
มัน จะถ่ายออกแล้ว
ฮะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันไปปุ๊บแล้วจังหวะกลับทันทีทันใดโดยเฉพาะเอ็มได้ลอง lane change ไหม
ใช่ใช่ได้ลองครับพี่
lane change เนี่ยคือเขาไม่ได้ทำไว้เท่ๆ lane change นี่คือการขับเพื่อจำลองสถานการณ์เวลาเราหักหลบฉุกเฉิน
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ ปุ๊บ response พวงมาลัยเป็นยังไง slalom รู้สึกว่าดู
ฮะ
balance ของพวงมาลัย response ว่าโอเคเฮ้ยซ้ายทีขวาทีเป็นยังไง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคก็คือเอาผมว่าให้ตรงกลุ่มแล้วกัน
ฮะ
แล้วก็ไอ้ที่เป็นเส้นๆที่จำลองมาเป็นตะเข็บถนนเนี่ย
ครับ
เก็บเสียงผมว่าทำได้ดีนะ
ดีเลยผมว่าถือว่าอยู่ในระดับที่ดีส่วนตัว Ridge Grappler เป็นไงบ้างพี่
Ridge Grappler เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตอนที่สไตล์ที่ผมเคยลองนะอย่าง
ครับ
all terrain เนี่ยก็จะเป็นยางที่ไม่สุดขั้วทางใดทางหนึ่ง
ครับ
คือรวมๆอ่ะเกาเหลารวมอ่ะว่าประมาณบวกลบคูณหารแล้วตัวอยู่ตรงกลาง
ใช่ พอใช้ได้
พอใช้ได้
ฮะ
พอใช้ได้ในทุกอย่างแต่ไม่ดีสุดทางใดทางหนึ่ง
ครับ
mud เนี่ยมันก็จะไปทางสุดคือสุดลุยเลย
ได้หล่อได้ลุย
ดอกใหญ่ๆแข็งๆแบบเป็นบ้างๆแต่เหมือนตัวเนี้ยไอ้เจ้า
ครับ
Ridge Grappler เนี่ยก็คือตัวเนี้ยก็คือแบบเหมือนแบบออกแบบมาเน้นความเหมือน
ฮะ
ร่องยางมันเหมือนหินแตกอ่ะ
อืม
คือผมว่า Nitto เนี่ยออกแบบยางเนี่ยมันจะอาจจะอารมณ์แบบตอบสนองคนแต่งรถจริงๆนะ
ใช่ครับ
พอเปลี่ยนล้อชุดหนึ่งออกมาโอเคเลยแล้วก็โดยเฉพาะไอ้ตรงที่มันเป็น
นะครับ
หินสลับ
เออ
ที่เห็นไหมที่มันจะเป็นหินแล้วมี mark ส้มไว้อ่ะ
ครับ
ก็คืออันนั้นเนี่ยเป็นหินลอยซึ่งอันนั้นอ่ะจะค่อนข้างโหดเพราะว่ามันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันลงเลยแล้วมันสลับไปสลับมา
ถูกใช่ ใช่ใช่
เพราะพวงมาลัยเนี่ยถ้าเป็นพวกยางแก้มที่แข็งมากเนี่ย
ครับ
พวงมาลัยมันจะสะบัดป๊บวับป๊บวับมัน
แล้วบางทีบางคนถ้าจับพวงมาลัยไม่แน่นเนี่ยตีมือด้วยนะแต่อันเนี้ยคือมันขึ้นมือน้อยมาก
ใช่ ใช่ก็คือแบบมันขึ้นเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมัน
ครับ
smooth
ใช่
ถ้าแบบปุ๊บวับปุ๊บวับอันนั้นอ่ะจะควบคุมได้ยาก
บางคนบอกว่ายางไม่มีผลต้องบอกเลยว่าพวกเราอะ test กันบ่อยแล้วก็เจองาน test อะหลายยางเราเลยจับ feel ได้ว่ายางแต่ละตัวเนี่ยมันมีผลกับพวงมาลัยมีผลกับช่วงล่างระดับหนึ่งนะครับผมให้ประมาณ
ใช่
20-30% เลยนะกับการที่เซ็ตช่วงล่างเสร็จเนี่ยต้องมาดูที่ตัวยางด้วยหลายครั้งเซ็ตช่วงล่างเสร็จปุ๊บไม่จบจากตัวยางก็มี
บางคน
นะครับ
ไปให้ความสำคัญกับช่วงล่างแต่ยาง
ครับ
คุณให้ความสำคัญน้อยแต่อย่าลืมนะผมให้ความสำคัญกับยาง
ก่อนช่วงล่าง
ถึง 80% เพราะว่ายางดีๆเนี่ย
<laughs> ครับ
คือยางเนี่ยมันเป็นส่วนที่แบบมันเกาะถนนแค่อย่างเดียว
ครับ
คุณทำช่วงล่างรถกรุงเทพแค่ไหนยางคุณห่วยก็จบ
นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อคิดวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พีมาก
ครับ ขอบคุณครับเอ็มครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าพี่พีเนี่ยเป็นสายที่แบบว่า test แบบจริงจัง test ลึกนะครับถ้าอยากได้ข้อมูลดีๆจากพี่พีก็สามารถติดตามพี่พีได้ตอนนี้ช่องทางมีที่ไหนบ้างพี่
ที่ รายการเสือเพ่นครับ XO Auto Sport ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ โอเค ขอบคุณครับพี่พี
ขอบคุณครับ
ครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการทดสอบยางนะครับทั้ง 2 ตัวเลยนะครับทั้งตัว Nitto Ridge Grappler นะครับแล้วก็ตัว Toyo Tires C2S นะครับต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับได้ความประทับใจในทั้ง 2 เรื่องเลยใครอยากได้ยางโหดๆนะครับหน้าตาเหมือน mud terrain แต่เสียงเนี่ยเก็บเหมือนยาง RT เหมือนยาง AT นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนคือหน้าตาดูสวยมากๆลงตัวมากๆต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดยางที่ตอนสยามเลือกเข้ามาหรือว่ายางที่ทาง Nitto เลือกเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นยางที่ถูกพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างยางตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่ายางตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นยางใหม่นะครับเป็นยางที่ทางอเมริกาเนี่ยขายมาสักพักแล้วมีการปรับสูตรมีการปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจนออกมาเป็นตัวนี้แล้วตอนนี้ครับเขาก็ได้เอายางที่ขายอเมริกานะครับเอาเข้ามาขายในประเทศไทยเท่ากับเราไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วแล้วก็ยางตัวนี้เป็นยาง Made in Japan นะครับเป็นยาง Made in Japan 100% แล้วก็ในส่วนของตัวยางอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นยาง Toyo Tires นะครับ Comfort 2S นะครับหรือว่ายาง C2S นะครับหลายๆคนได้ confirm ไปแล้วว่าใครที่ชอบความเร็วแต่ยังต้องการความนุ่มนวลยางตัวนี้เป็นยาง comfort นะครับที่ให้ความสปอร์ตต้องบอกเลยว่าสำหรับตอนนี้นะครับสามารถลบความเชื่อไปได้เลยว่าใครขับรถเร็วไม่ข้าม200หรือว่าขับรถสัก120 160จะต้องไปใช้ยางสปอร์ตอย่างเดียวต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้สามารถใช้แทนได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ความนุ่มนวลที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งยางสปอร์ตให้ไม่ได้เรื่องของเสียงนะครับยางสปอร์ตให้ไม่ได้แน่นอนยางตัวนี้มีการพัฒนาในเรื่องของแก้มยางมาใหม่ทำให้เราเข้าโค้งใช้ความเร็วนะครับขับแล้วมีความมั่นใจได้มากกว่าเดิมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามเราด้วยนะครับก็เอาคลิปดีๆครับเอาการ test ยางเอายางดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ